สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาย่างปลา ย่างปลาเกลืออ่อนๆเจ้าไปซื้อมาเนาะ อันนี้ปลาแซลมอน หรือว่าปลาสาเกเจ้า ปลานี่เพิ่นจะเอามักเกลือแล้วเรียบร้อยแล้วนะป้าดาวซื้อมาแล้วก็เอามาลวดน้ำให้กำหนึ่งแล้วเอาไปตาก เกลืออ่อนๆนะเจ้าเพิ่นเพิ่นทำขายเนาะ มันเป็นปลาเปี๊ยะปลานึกนาเจ้าต้องเอาไปตากแดด แล้วก่อยเอามาย่าง ถ้ามาเอาตากแดดมันจะเละเจ้ามันจะติดกระทะเนาะ ปลาเรานี่เป็นปลาเนื้ออ่อนเจ้าเวลาจะย่างแบบกับปลาดาว ต้องเอาไปตากแดดเจ้า ถ้าบ่ตากแดดมันก็จะเละเนาะ ป้าดาวใส่อัน กระทะไว้ก่อนแล้ว ปลามันนานสุกเนาะ เจ้าว่าครึ่งชั่วโมงมันจะสุกนะเจ้าเหมือนนะ ปลามันสิ้นหนาเจ้า ปลาสิ้นหนา อีกอะ ปลานั่นก็อยากกินปลาอันนี้ก็อยากกินนะ ย่างกับน้ำพริกเจ้า ป้าดาวจะเอากับน้ำพริกน้ำผัก จะเอากับน้ำพริกน้ำผักเจ้า น้ำพริกน้ำผักก็เคี่ยวเรียบร้อยละ ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เดี๋ยววันหลังจะทำให้ชมถึงสักครั้งหนึ่งเนาะ วันหน้าอีกกันเนาะวันหลังมันผ่านไปแล้ว ป้าดาวพักนี่ถ่ายคลิปคลิปเบียวไปเบียวมาแหละ ป้าดาว ขาตั้งโทรศัพท์มันบดีอะเจ้ามันหักไปแล้วบ่ได้ไปซื้อเนาะ เอาใส่ไม้เซลผงเซลฟี่เนี่ยกัน แล้วก็ตัดตีมันนั้น เขาเอาโทรศัพท์ไปอัน ใส่ไว้หันมันอ่อน มีทั้งสองอันกันนั้นเนี่ย แต่ขามันแต่แต่ หักไปแล้วเจ้าซื้อมาได้สามปีสี่ปีหักไปละ ซื้อมาจากบ้านเฮาเมืองไทยเมื่อปีสิบเก้าอะเจ้า ซื้อมาแปดร้อยบาท แปดร้อยบาทได้ไปสี่ปีเออคุ้มค่าเหมือนกัน หักไปเรียบร้อยแล้ว ทนดูไปด้วยเจ้าพักที่ถ่ายคลิปเบี้ยวไปเบี้ยวมา <laughs> ปิ้งปลาปิ้งปลา อันนี้ถ้าจะเป็นปลาตาเดียวอะเจ้า ด้านหนึ่งดำ ด้านหนึ่งขาวเนาะ ปลาอย่างกระเจ้ามันเจ้าถ้าเนื้อมันอร่อย จื่อปลามันเยอะนะไปป้าดาวจำมาได้หรอก ปลาอะไรก็อร่อย หิวข้าวเจ้า ข้าวยังไม่ได้กินแต่เลย หิวข้าวหิวข้าว ตัดเรียบร้อยแล้วเจ้า มันคานเนาะ มันคานนี่จ้ะ มันจะได้ย่างแบบว่า ให้มันสุกดีๆนะ มันจะไปยากมันยังอย่างเนาะตัดกระเจ้า ปลาแซลมอนตัวนี้จะใหญ่ขนาดนะ อันนี้ต้องขีบมันนะเนี่ย ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ปิ้งปลากับน้ำพริกน้ำผักเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ